จะขนานกับ กับขาท่อนบนของเรานะครับ จะขนานกับพื้น มันจะขนานเป็น เป็นแนวเดียวกันนะครับ นี่คือท่านั่งที่ถูกต้องในการขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ ถ้า ถ้าเรานั่งชิดด้านหน้ามากเกินไปนะครับขยับไปด้านหน้าครับ ไม่ดีครับ ฮะ เป็นยังไงครับ แขนก็จะหย่อนนะครับ ขาก็จะไม่ได้ลงตัวก็จะไปชิดด้านหน้า เวลาเลี้ยวครับ เราเลี้ยวยังไงครับ เห็นไหมฮะถ้าเรานั่งใกล้เกินไปเลี้ยวนะครับเวลาเราเลี้ยวแขนก็จะชิดลำตัวข้อศอกก็จะงอเกินไป ไม่ทำให้เรา
โอ้โหเช็ดกูด้วย ฟาวนะครับ ฟาวแล้วครับ รอบแรก สอบใบขับขี่ไม่ได้นะครับ
ผู้ใดไว้ยิ้มใส่กล่อง
พี่รอบเดียวเลยนะครับ ผ่าน
ผมอะ
ไม่กินกูหรอก นะ
บอลมาเขาอมไหมวะ
เหตุนะครับ อ่ายกยกตัวอย่าง สำหรับคนที่ไม่มีจิตสำนึกก็คือ คืออะไรครับ มีเวลาให้
นะครับ เมื่อออกขวานะครับ เมื่อออกขวานะครับ ให้มองล่วงหน้าไปเลย ขวขวที่สองเลยนะครับ มองไปทางซ้ายเลยนะครับ อ่า เมื่อออกซ้ายสายตาให้มอง ไปทางขวาเลยขวขวต่อไป เส้นทางที่เราจะไปมองล่วงหน้าเลยนะครับ สังเกตที่หน้าหมุน ทำที่อยู่ช้าๆก่อนนะครับ
ต่อไปตรงที่ ที่ไฟแล้วนะครับ เป็น ทางโค้งนะครับ
มึงอะไรเนี่ยตกใจกับกูหน่อย
นะครับ
ไป แล้วเรา
นะครับ
บ่เตรียมเงิน
หอดใจหอดใจ นาน
ลูกมือเฮพร้อมกันนะครับ ให้ให้สัญญาณนะครับ หนึ่งสองเฮ